ครับสวัสดีครับนักศึกษาท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหน่วยที่ 14 ก็คือนโยบายสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติในบริบทโลกครับ แบ่งเนื้อหาที่สำคัญออกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตอนด้วยกัน นะครับ ตอนที่1นะครับก็คือสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ตอนที่2นะครับก็คือนโยบายและการจัดการสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 ก็คือนโยบายและการจัดการภัยพิบัติ และตอนที่ 4 ครับก็คือทิศทางและการจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติในอนาคต สำหรับนะครับในส่วนของ ตอนแรกนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น นะครับมีสาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าสถานการณ์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติ ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกันกับพัฒนาการทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของมนุษย์ หากแต่การจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติได้รับการยอมรับและขับเคลื่อนในพื้นที่ทางนโยบายสาธารณะไม่นานนัก เมื่อเทียบกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ดังจะเห็นได้จากความร่วมมือในระดับนานาประเทศ เพื่อจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นภายหลัง เมื่อผลกระทบจากการพัฒนาเศรษฐกิจที่มากเกินพอดีแต่คุกคามชีวิต และความเป็นอยู่ของมนุษย์ในรูปแบบของมลพิษและภัยทางธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคำว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนจึงเกิดขึ้นมา เพื่อยังความสมดุล และนำไปสู่การทำความเข้าใจและปรับรูปแบบการจัดการในการทำความเข้าใจทางธรรมชาติ และความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งแวดล้อมกับภัยพิบัติเพิ่มมากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยง อันเป็นผลต่อความสูญเสียอันผลกระทบต่อความมั่นคงและความยั่งยืนของมนุษย์นั่นเอง นโยบายสาธารณะนั้นด้านสิ่งแวดล้อมถือเป็นนโยบายที่ผสมผสานควบรวมระหว่างวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน ผลกระทบของการตัดสินใจและดำเนินนโยบายมีความต่อเนื่องยาวนาน แม้การดำเนินนโยบายได้เสร็จสิ้นลงแล้ว การดำเนินนโยบาย การจัดการ เลือกใช้มาตรการด้านสิ่งแวดล้อมทั้งทางกฎหมาย การจูงใจทางเศรษฐศาสตร์ หรือการใช้ความสมัครใจนั้นจำเป็นที่จะต้องรวมเอาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่หลากหลายเข้าไว้ด้วยกัน แม้บางตัวแสดงไม่ต้องการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะการจัดการสิ่งแวดล้อมบางอย่างนั้นได้นำพาไปสู่การสูญเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ก็ต้องมีกระบวนการที่ทำให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่วาระนโยบายให้ได้ในที่สุด เพราะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่หลากหลายนี้ไม่เพียงแต่เป็นผู้ให้ข้อมูลหรือร่วมกำหนดแนวทางการจัดการเท่านั้น แต่ยังมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนมาตรการที่ทำให้นโยบายประสบความสำเร็จด้วย อาจจะกล่าวนะครับในรายละเอียดที่สำคัญได้ว่านโยบายและการจัดการภัยพิบัตินั้นมีความคล้ายคลึงกันกับนโยบายสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม กล่าวคือถือเป็นนโยบายที่ผสมผสานควบรวมระหว่างวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน เพราะผู้ตัดสินใจในนโยบายและผู้นำไปบริหารจัดการนั้นล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจของภัยแต่ละประเภทเป็นฐาน อีกทั้งผลกระทบของการตัดสินใจและดำเนินการตามนโยบายจะต้องเพื่อนำไปสู่เป้าหมายและการสร้างความสามารถในการอยู่กับภัยพิบัติได้อย่างปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น การดำเนินนโยบายและการจัดการจะมีการอาศัยทั้งมาตรการเชิงโครงสร้างอันได้แก่กายภาพที่ถาวรทางวิศวกรรมและมาตรการที่ไม่ใช่เชิงโครงสร้างอันได้แก่เครื่องมือทางสถาบันอาทิกฎหมายโครงสร้างการจัดการการจัดสัมพันธภาพระหว่างหน่วยงานเครื่องมือทางเศรษฐกิจหรือการใช้ความสมัครใจนั้นจำเป็นที่จะต้องรวมเอาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่หลากหลายแม้บางตัวแสดงจะไม่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมหรือส่วนเกี่ยวข้องเพราะการจัดการภัยพิบัติได้นำมาซึ่งความสูญเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจก็จะต้องมีกระบวนการทำให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นมีส่วนร่วมในพื้นที่ของวาระนโยบายในการดำเนินกิจกรรมทั้งหลายนะครับให้สามารถที่จะดำเนินการได้แม้ตัวบางตัวแสดงนั้นจะไม่ต้องการที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะการจัดการภัยพิบัติได้นำมาซึ่งความสูญเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจก็จะต้องมีกระบวนการที่ทำให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่ของวาระนโยบายให้ได้มากที่สุดที่เดียวกันกับในด้านของสิ่งแวดล้อมที่มีการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนมาตรการซึ่งทำให้ประสบความสำเร็จตอนที่1นั้นก็คือสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นนะครับเริ่มต้นนะครับจากการอธิบายนะครับในเรื่องนี้โดยการแบ่งหัวข้อออกเป็นอยู่ด้วยกันทั้งหมด3เรื่องด้วยกัน ในเรื่องที่1ก็คือสถานการณ์การจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติระดับโลกภูมิภาคและประเทศไทย เรื่องที่2ก็คือพัฒนาการของความเชื่อมโยงของการจัดการสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติและการพัฒนาที่ยั่งยืน และเรื่องที่3ก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติของประเทศไทย สำหรับเรื่องแรกนะครับสถานการณ์ การจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติระดับโลกภูมิภาคและประเทศไทยนั้นอาจกล่าวได้ว่าสถานการณ์หรือปัญหาที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับกับสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัตินั้นเป็นประเด็นที่มนุษย์ได้มีการจัดการเข้ามาช้านานในอดีตอย่างยาวนาน เพียงแต่การตระหนักร่วมและถูกผลักดันเป็นวาระในระดับนโยบาย ในระดับระหว่างประเทศระดับภูมิภาคและระดับประเทศนั้นได้รับการกล่าวถึงเมื่อไม่นานมานี้ การจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติระดับโลก และ ภูมิภาคต่างเป็นไปในรูปแบบของ ข้อตกลงระหว่างประเทศในการจัดการร่วมกันเพราะปัญหานั้นมีลักษณะข้ามพรมแดนเกินกว่าที่จัดการโดยประเทศใดประเทศหนึ่งให้สำเร็จลงได้ เช่นเดียวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติในประเทศไทย แม้มีขอบเขตการจัดการที่แคบลงมาแต่ก็ต้องการความหลากหลายของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเช่นกัน นะครับเพื่อที่จะให้สามารถนะครับที่จะสามารถจัดการปัญหาดังกล่าวสำเร็จลงได้ ปัญหามีลักษณะข้ามพรมแดนเกินกว่าที่จะจัดการโดยประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับนะเช่นเดียวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติในประเทศไทยแม้จะมีขอบเขตจัดการที่แคบลงมาแต่ก็มีความหลากหลายของหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาชนหรือภาคประชาสังคมที่ควรเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติเพิ่มมากขึ้น เพื่อรับมือกับสถานการณ์ปัญหาที่มีความสลับซับซ้อนและมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับนะครับในเรื่องที่2นะครับพัฒนาการของความเชื่อมโยงของการจัดการสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติและการพัฒนาแบบยั่งยืนนั้น อาจกล่าวได้ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นได้รับการกล่าวถึงอย่างเป็นทางการ ในปีค.ศ. 1972 ในการประชุมระดับโลกด้านสิ่งแวดล้อมทำให้สิ่งแวดล้อมถูกนำขึ้นมาพิจารณาในวาระของการพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมขณะที่ภัยพิบัตินั้นได้มีปรากฏการณ์การจัดการตั้งแต่ค.ศ. 1201 หากการรับมืออย่างเป็นระบบได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการจากสมัชชาสหประชาชาติจนกระทั่งทศวรรษที่ 1990 การจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติในช่วงแรกยังคงเป็นการจัดการแบบแยกส่วนอยู่ด้วยเหตุ ของลักษณะของปัญหาและผลกระทบที่ต้องการการรับมือที่แตกต่างกัน จนกระทั่งคำว่าการพัฒนาแบบยั่งยืนได้ถูกนำมาใช้ในบริบทของการจัดการประกอบกับการจัดการอย่างเป็นรูปแบบอย่างแยกส่วนได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาและผลกระทบ ที่สิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติต่างกระทำซึ่งกันและกันและไม่ได้ลดลงและยังมีแนวโน้มที่ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ต้องคำนึงถึงการลดภัยพิบัติและการจัดการภัยพิบัติโดยใช้ศาสตร์ทางสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันจึงเกิดขึ้น ที่ปัจจุบันมีหลักฐานให้เชื่อได้ว่าการจัดการดังกล่าวนั้น <coughs> ช่วยลดความเสี่ยงและเกิดความมั่นคงในการดำรงชีวิตเพิ่มมากขึ้น สำหรับในเรื่องที่3นะครับก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติของประเทศไทยนั้นอาจกล่าวได้ว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติถือได้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของนโยบายสาธารณะของไทย เนื้อหาสาระของแผนมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลัก นะครับแม้ตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 4 เป็นต้นมาประเด็นสิ่งแวดล้อมนั้นได้ถูกหยิบยกขึ้นเพื่อถ่วงดุลการพัฒนาให้กลับมาคำนึงถึงต้นทุนสิ่งแวดล้อมแต่สิ่งแวดล้อมนั้นก็ยังไปเป็นเพียงกระแสรองของการพัฒนา ทรัพยากรธรรมชาติเป็นเพียงวัตถุดิบที่ได้รับการจัดการที่เป็นไปได้ให้หลงเหลือเพียงทรัพยากรเพียงพอต่อการผลิตและการบริโภค การจัดการทรัพยากรก็เช่นการจัดการภัยพิบัติก็เช่นเดียวกันถูกกล่าวถึงเป็นเพียงผลกระทบที่เกิดขึ้นที่มีผลกระทบต่อความเป็นอยู่และความมั่นคงในชีวิตประจำวัน การจัดการที่ถูกกำหนดในแผนยังถูกนำมาใช้ในรูปแบบของการสงเคราะห์ ผู้ประสบภัย ยังขาด การจัดการเชิงรุกและป้องกันโดยนำหุ้นส่วนประชาสังคมที่มักเป็นผู้ประสบภัยเข้าวางแผน กำหนดแนวทางการจัดการและรับมือภัยพิบัติจนกระทั่งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 เป็นต้นมาที่เริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมในลักษณะของการเกี่ยวพันต่อประเด็นปัญหาสาธารณะของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและทำให้ประเด็นของผลกระทบของภัยพิบัติจากสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นจนสามารถได้รับการระบุอย่างชัดเจนให้เป็นหนึ่งในประเด็นของนโยบายสาธารณะที่ทัดเทียมกับสิ่งแวดล้อมในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 ต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน